วันนี้นึกอยากกินแกงกะทิ เห็นฟักทองหรือบักอึเนาะพี่น้องเนาะ ภาษาอีสานก็บักอึเนาะ ฟักทองนะคะ เห็นก็แบบนึกอยากกินแกง จะแกงป่าก็แซ่บอยู่ แต่ว่าอยากแกงใส่กะทิเนาะพี่น้องเนาะ ก็จะมีอะไร อันหมูบดอะ ทำเป็นคำไว้แล้ว แล้วก็หมูชิ้นนะคะ แล้วก็ใส่แครอทเป็นสีสัน แล้วก็จะมีใบโหระพา อันล้างแช่น้ำไว้อยู่เนาะพี่น้องเนาะ ไป เราไปทำกันเลย แกงกะทิเนาะค่ะเนาะ ก็เป็นเมนูที่ทำง่ายนะคะ จะทำแบบสไตล์ในครัวเรือนที่เรามีเนาะพี่น้อง ก็น้ำมันนิดนึงเนาะค่ะเนาะ แล้วก็เอาพริกแกงนะคะ ลงไปผัดก่อนเนาะพี่น้อง ผัดให้เพิ่นอันนี้จักหน้อย เราบ่ได้ผัดนั่นหรอก ให้หอมนะคะ ให้หอมเหมือนกับให้เครื่องแกงนะ พริกแกงที่ อันนี้ก็พริกแกงเฮ็ดเองเด้อพี่น้อง ปั่นเองทำเองนะคะ ให้เพิ่นออกหอมๆ ฉุนๆ แล้วก็ออกเป็นสีสัน ออก เพิ่นจะออกเป็นแดงๆ นะ ถ้าเฮาผัดใส่น้ำมันจักหน้อยหนึ่งเนาะ เพราะว่าเฮาแกงกะทิเนาะ นี่ค่ะ หลังจากนั้นเราก็ พอเขาหอมสักนิดนึง เราก็สามารถเหยาะกะทิ จะใช้กะทิขวดนะคะ ง่ายๆ ดีนะ ใครอยู่ใกล้ตลาดใส่กะทิสดก็แซ่บค่ะเนาะ ก็คือค่อยๆ เหยาะแล้วก็ผัดนะพี่น้อง ทำง่ายๆ บ่ได้ยากอิหยังดอกพี่น้อง การทำกับคงกับข้าวนะ ก็คือเราก็จะค่อยๆ เติมนะคะ พอก็หอม หอมมากเลยพี่น้องค่ะ อยู่ที่เครื่องแกงพริกแกงเด้อ ถืกเจ้าที่เพิ่นเฮ็ด แต่ว่าส่วนมากฉันก็จะเป็นคนที่ว่าไม่ค่อยซื้อกินนะคะ ถ้าไม่จำเป็นนะคะ หมายถึงว่าพริกแกงเนาะ เพราะว่าเฮ็ดเองถืกปากเจ้าของพี่น้อง เรื่องของเรื่องนะ คือเฮาชอบ เฮามักให้ถึงเครื่องสมุนไพร พวกข่าตะไคร้ใบมะกรูด ก็ใส่ไปได้เนาะ หรือแม้แต่ไอ้ เขาเรียกว่า ไอ้เครื่องสมุนไพรในครัวเรือนเนี่ยพี่น้อง เริ่มเอาหมูลงเนาะพี่น้องเนาะ หมูบดนี่ก็จะเฮ็ดเป็นคำนะ ว่าเป็นหยังใส่แบบนี้ ชอบส่วนตัวพี่น้อง เพราะว่ามันออกมันๆ ดีนะ หมูบดนี่เขาจะมีมันติดเนาะ เนื้อสันนี่ก็คือจะน้อยนะคะ จะไม่ค่อยมีมันติด ก็เลยเอาปนกันพี่น้อง ก็จะค่อยๆ ผัดไปก่อนนะพี่น้องเนาะ ให้เพิ่นเข้าเครื่องพริกแกงนะคะ แล้วเราก็เหยาะน้ำหรือกะทิลงไปได้นะพี่น้อง กะทินี่จะเอาข้นมันก็ได้ หรือจะเอาแบบพอเป็นนั่นก็แล้วแต่ผู้มักอีกแหละพี่น้องจ๋า เราก็ค่อยๆ เติมไปได้นะพี่น้อง โอเคค่ะ เดี๋ยวสักพักก็จะเติมน้ำเนาะ น้ำเปล่าให้เขาท่วม แล้วก็จะได้เอาผักลง เดี๋ยวตอนนั้นเรามาดูกันอีกทีเนาะพี่น้องเนาะ นี่ค่ะ เพิ่นก็เดือดฟุดๆ แล้วเนาะ เดือดแล้วก็ แป๊บนึง แล้วก็เอาแครอทที่เรานั้นกับฟักทองนะคะ ลงไปเลยค่ะ ทำชิ้นก็แล้วแต่สิเฮ็ดชิ้นน้อยชิ้นใหญ่เด้อพี่น้องนะคะ กะทินี้เดี๋ยวเราจะมาเติมอีกตอนไอ้นั่นอีกทีหนึ่งนะคะ นี่ค่ะ แล้วเราก็ให้เดือดไปสักพักหนึ่งนะคะ ให้ไอ้ฟักทองหรือบักอึเฮานี่นิ่มจักหน่อยเนาะพี่น้องเนาะ แล้วเรามาปรุงกันเลยนะคะ นี่ค่ะ เดือดแบบพอได้ที่นะ แล้วก็มาเริ่มปรุงนะคะ ปรุงก็อย่างที่บอกเด้อค่ะ เดี๋ยวบ่ได้มีสูตรตายตัวนะคะ เอาที่ชอบนะคะ อันนี้เราใส่น้ำตาลนะคะ ก็คือในครัวเรือนแต่ละท่านก็ไม่รู้ว่ากินยังไง อันนี้ชูนะคะ ก็คือชูรสนั่นแหละเนาะ แล้วก็รสดีสัก 2 ช้อนเล็กๆ แล้วกัน น้ำปลา เพราะว่าเราใส่เกลือในหม้อแล้วนะคะ แค่นี้ก่อนเนาะ แล้วเรามาชิม คนโคเรโคเรเหมือนเดิมนะพี่น้อง แล้วเราก็ชิมดูรสชาตินะคะ รสชาติตามชอบเนาะ เพราะว่าแกงกะทินะคะ เพิ่มอันนี้อีกนิดนึง ที่ว่าเราเพิ่มเพราะอะไร เราจะมีกะทิลงท้ายด้วยไง เพิ่มอะไร รสดีค่ะพี่น้อง สัก เพราะว่าเมื่อกี้เราใส่นั่นนะ โอเค พอเลยค่ะ ว่ารสดีนี่เขานัวในตัวเนาะ คนๆ แล้วก็ชิมอีกสักรอบหนึ่งนะ โอเคเลยตอนนี้ เพราะว่าฟักทองกับแครอทสุกแล้ว เราจะใส่อะไร เติมกะทิค่ะ อันนี้แล้วแต่สูตรทางใดเพิ่นสิมักเด้อพี่น้อง ก็สิเติมตัวนี้ตอนจะปรุง เอ้ย ตอนจะยกออกนะคะ แล้วก็โหระพานะคะ ปั๊บ หอมเด้พี่น้อง หอมหอมเลย โหระพาสดๆ นี่ โอ้ รับรองเลย แกงกะทิโหระพาใส่ตบท้ายนี่ สุดยอด เร่งแก๊สค่ะพี่น้อง นี่ เขาจะได้ไม่แหล่หรือดำเนาะค่ะ ถ้าความร้อนถืกโหระพานี่ค่ะ ปิดแก๊สนะคะ ไปดูในถ้วยกันเลย มาค่ะ เสร็จแล้วตักใส่ในถ้วยแล้ว พุ้นพี่น้อง เป็นตาแซ่บบ่ มาเด้อ กินนำกันเด้อพี่น้องเด้อ ทำง่ายอร่อยด้วยคือเก่าพี่น้องจ๋า นะคะ เป็นเมนูที่ทำกินง่ายๆ เหมือนเดิม สไตล์ในครัวเฮือนเนาะพี่น้องเนาะ นี่แหละค่ะ ทำกินง่ายอร่อยด้วยเหมือนเดิม ขอบคุณทุกกำลังใจ ขอบคุณทุกไลค์ทุกเลิฟที่เข้ามารับชมพี่น้อง เห็นบ่ นี่แหละค่ะ เรามีพริกชี้ฟ้าแดงใส่ได้เพิ่มสีสัน แต่อันนี้เรามีแครอทนะคะเนาะ นี่แหละค่ะ มาแซ่บๆ นำกันจ้า ทุกท่าน สู่ผู้สู่คน ชอบกดไลค์ ใช่กดแชร์ คอมเมนต์มาได้ Thank you บายบายค่ะ เจอกันใหม่คลิปวิดีโอหน้านะคะเนาะ บาย